สวัสดีเช้าวันพุธที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กับการอัปเดตประเด็นสำคัญสำหรับภาคการเงินการลงทุนผ่านทาง AWAM Morning Brief นะคะ ได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาเป็นต้นไปนะคะ ต้องบอกว่าประเด็นที่สำคัญนะคะ ก็คือการรอคอยว่าธนาคารกลางสหรัฐอเมริกานะคะ จะเอายังไงกับนโยบายการเงินนะคะ ล่าสุดเนี่ยจากคาดการณ์ก็คือจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยที่ ศูนย์จุดสองห้า basis point ขอโทษค่ะ จะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยที่ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ แต่อย่างไรก็ตามค่ะ จะมีการปรับคาดการณ์อัตราเงินเฟ้อด้วย ซึ่งอันนี้อาจจะเป็นแนวโน้มเชิงบวกนะคะสำหรับตลาดหุ้น ประเด็นต่อมาต้องบอกว่าวิกฤตยูเครนเนี่ย ล่าสุดเนี่ยทางรัฐบาลยูเครนเนี่ยก็ได้มีการสั่งประกาศเคอร์ฟิวนะคะสำหรับกรุงเคียฟเป็นเวลา สามสิบห้า ชั่วโมง อันนี้ก็หลังจากที่รัสเซียเนี่ยมีการบุกโจมตีอย่างหนัก แล้วก็ทางนาโต้เนี่ยจะมีการจัดการประชุมกันเกิดขึ้นนะคะวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมนี้ โดยโจไบเดนเนี่ยจะมีการพูดคุยกับผู้นำของนาโต้ด้วยนะคะ นอกจากนี้เนี่ยรัฐบาลรัสเซียประกาศคว่ำบาตรโจไบเดนและคณะทำงานอีก สิบสาม คนรวมถึงจัสตินทรูโดนะคะนายกรัฐมนตรีของแคนาดาทำให้บุคคลทั้งหมดเนี่ยไม่สามารถเดินทางเข้ารัสเซียได้นะคะ ประเด็นที่ตลาดให้ความสนใจนะคะคือตลาดหุ้นจีนที่มันมีการปรับตัวลดลงมากว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะในสัปดาห์นี้ต้องบอกว่า ประเด็นหลักๆเนี่ยต้องเอ่อเป็นเรื่องของการประกาศล็อกดาวน์นะคะ โดยจีนเนี่ยมีการประกาศล็อกดาวน์เมืองเพิ่มด้วยนะคะหลังจากที่ผู้ติดเชื้อเนี่ยติดเชื้อเพิ่มมากกว่า ห้าพัน รายต่อคนนะคะอ่ะ ห้าพัน คนต่อวันนะคะ โดยเฉพาะเมืองใหญ่ๆและอีกหลายบริษัทเนี่ยมันก็จะเป็นแรงกดดันสำหรับการเจริญเติบโตหรือการขยายตัวของเศรษฐกิจจีนนะคะ รวมถึง supply chain โลกด้วยนะคะ นอกจากนี้เนี่ย Morgan Stanley มีการปรับลดคาดการณ์การเติบโตของจีนในไตรมาสหนึ่งนะคะ เหลือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะ จากประเด็นเรื่องของการระบาดนี่เองนะคะ และนอกจากนี้เนี่ยจีนอาจจะถูกกดดันในประเด็นเรื่องของการเข้าช่วยเหลือรัสเซียนะคะสำหรับตลาดหุ้นฮ่องกงเนี่ยการระบาดเนี่ยเพิ่มขึ้นค่อนข้างแรงนะคะ โดยนักวิจัยของมหาวิทยาลัยฮ่องกงนะคะ ประเมินว่าชาวฮ่องกงประมาณ สามจุดหก ล้านคนเนี่ยติดเชื้อ ไปเรียบร้อยแล้วค่ะ จากทั้งหมดคนเนี่ยมีประมาณ เจ็ดจุดสี่ ล้านคน แล้วก็ผู้ปกครองฮ่องกงนะคะ หรือแคลรี่ลัมก็บอกว่าฮ่องกง ในโครงสร้างของฮ่องกงเนี่ย มันไม่ได้มี โครงสร้างพื้นฐานที่จะเอื้อต่อมาตรการการล็อกดาวน์แล้วก็ยังไม่ได้มีระบบการตรวจเชื้อที่รวดเร็วเหมือนอย่างจีนแผ่นดินใหญ่นะคะ อันนี้จะเป็นประเด็นหนึ่งที่ทำให้ตลาดหุ้นฮ่องกงนะคะ มีแนวโน้มจะปรับตัวลดลงไปต่อนะคะ แม้ว่า valuation จะถูกมากอะไรก็ตามนะคะ ราคาน้ำมันดิบเนี่ยร่วงติดต่อกันนะคะ เป็นวันที่สามแล้วนะคะ ต้องบอกว่าราคาน้ำมันดิบปรับตัวลดลงมาต่ำร้อยเหรียญแล้วนะคะ สองปัจจัยกดดันก็คือความต้องการใช้ในจีนลดลงนะคะ หลังจากการล็อกดาวน์แล้วก็การเจรจาวิกฤตวิกฤตยูเครนที่มัน อยู่ใน positive sentiment นั่นเองนะคะ กลับมาสรุปภาพรวมตลาดนิดนึงแล้วกันนะคะ ตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยปรับตัวปรับตัวเพิ่มขึ้นนะคะ ค่อนข้างแรงนะคะ จากราคาน้ำมันที่ชะลอตัวนะคะ ส่งผลให้ความกังวลเรื่องของเงินเฟ้อสหรัฐเนี่ยคลายกังวลแล้วก็สะท้อนผ่าน พี พี ไอ ทั้งนี้เนี่ย พี พี ไอ ในเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยออกมาน้อยกว่าในเดือนมกราคมอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ และรวมถึงการเจรจาเชิงบวกสำหรับวิกฤตยูเครนและนอกจากนี้เนี่ยการปรับคาดการเงินเฟ้อของเฟดเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็น เป็นประเด็นหนึ่งที่ส่งผลเชิงบวกต่อตลาดนะคะ หุ้นกลุ่ม tech ปรับตัวบวกกว่า สามเปอร์เซ็นต์ หุ้นกลุ่มเซมิคอนดักเตอร์ปรับตัวบวกกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ รวมถึงหุ้นกลุ่มสายการบินนะคะ เพราะว่าราคาน้ำมันปรับตัวลดลงไปแล้ว ส่วนตลาดหุ้นยุโรปนะคะ รับแรงกดดันโดยเฉพาะแรงเทขายจากกลุ่มของ commodity นะคะ อันนี้ก็จะจะเป็นตัวหนึ่งรวมถึง Luxury Brand ที่ต้องบอกว่าตลาดใหญ่ของเขาคือตลาดจีนนะคะ ก็มีการปรับตัวลดลงไปและล่าสุดธนาคารการประชุมของสำหรับธนาคารกลางอังกฤษนะคะ มีแนวโน้มจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยค่ะ แล้วกลับมาพบกันใหม่นะคะสำหรับ AWAM Morning Brief ได้ได้อีกครั้งนะคะ ในวันพรุ่งนี้ต้องขอบคุณและสวัสดีค่ะ